ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานตู้ control อีกหนึ่งประเภทนะครับ โดยที่เป็นตู้ควบคุมนะครับ ตัวอุปกรณ์เครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ ที่เป็นลักษณะของ batching control นะครับ ซึ่งแน่นอนตัวที่เป็นตัวหัวอ่านหรือตัวหน้าจอนะครับ สามารถทำ batching ได้สูงสุดถึง สี่ วัตถุดิบนะครับ แล้วก็มีการเก็บสูตรได้สูงสุดถึง สิบ สูตรนะครับ แต่ว่าสำหรับตู้ control ตู้นี้นะครับ ก็คือใช้ในลักษณะของการชั่งน้ำหนัก วัตถุดิบแค่หนึ่งวัตถุดิบนะครับ อันนี้เป็นการชั่งปูนซีเมนต์นะครับ แล้วก็ด้วยฟังก์ชันการทำงานแบบ batching control นะครับ มันจะใช้ฟังก์ชันการทำงานในลักษณะของการที่ start เพื่อปล่อยวัตถุดิบ และหลังจากเติมวัตถุดิบได้ตามที่ต้องการแล้วก็จะไปสั่งงานให้เปิด dump ออกมาได้เลยนะครับ เป็นอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งมีอยู่ในอุปกรณ์หน้าจอควบคุมแบบ batching control ของ SYMC อยู่แล้วนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ พี แอล ซี นะครับ เราย้ำว่าไม่ได้ใช้ พี แอล ซี ในการควบคุมนะครับ นี้เรามาดูวิธีการทำงานนะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับสำหรับการใช้งานโดยที่เราสามารถที่จะตั้งค่า batch ในการทำงานได้นะครับ เราก็จะ apply โดยใช้ตัวเคาน์เตอร์แบบที่เป็น Thumb Wheel Switch แบบง่ายๆนะครับ มาต่อร่วมกันนะครับ เพื่อให้ง่ายสำหรับผู้ใช้งานนะครับ เราเพียงแค่กดตั้งค่า batch ให้ทำงานแค่นั้นเองนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ลองดูหลังจากที่เรา on power แล้วนะครับ เราเริ่มด้วยการกดปุ่ม start ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะอ่าเราดูเรื่องของการตั้ง batch ก่อนนะครับ ด้วยตัวเคาน์เตอร์นะครับ ตอนนี้เราจะตั้ง batch ไว้ที่สาม batch แล้วกันนะครับ ว่าให้ทำงานวน loop เนี่ยสาม batch นะครับ เราก็กด thumb wheel ให้เป็นเลขสามนะครับ อันนี้แค่นี้นะครับ แล้วพอกดเป็นเลขสามแล้วนะครับ เราก็เริ่มด้วยการกดปุ่ม start ครับ เริ่ม batch ที่หนึ่งครับ อันนี้ก็จะสั่งงานให้ตัว วาล์วของเอ่อตัวมอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์ที่ปล่อยปูนลงมาในถังนะครับ ชั่งน้ำหนักให้ได้ตาม target ที่ตั้งไว้คือหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็น้ำหนักขึ้นนะครับ พอได้หนึ่งร้อยกิโลนะ ก็จะสั่งตัดตัววาล์วนะครับ แล้วก็สั่งเปิดวาล์ว dump นะครับ เพื่อเอาน้ำหนักออก เรียบร้อยนะครับ ก็สั่ง restart อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น batch ที่สองนะครับ batch ที่หนึ่งจบไปแล้ว จะเห็นว่าตัวเลข batch ขึ้นหนึ่ง batch นะครับ ก็ทำครั้งที่สองนะครับ ชั่งน้ำหนักพอได้เสร็จขึ้น batch ที่สองนะครับ ก็ปล่อยวาล์ว dump ปล่อยออกนะครับ แล้วก็วนมาทำ batch ที่สามนะครับ ได้น้ำหนักเสร็จปุ๊บเอาน้ำหนักออก dump ออกนะครับ จบแล้วครับไม่ทำต่อแล้วนะครับ เพราะว่าเราตั้งค่าการทำงานของ batch ไว้ก็คือสาม batch ด้วยการตั้งที่เคาน์เตอร์นะครับ ทีนี้ถามว่าพอเราจะทำงานครั้งต่อไปเราจะทำยังไง ก็คือโดยการกดปุ่ม reset batch ก่อนนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่หน้าจอเคาน์เตอร์นะครับ สามารถกด reset ได้เลยนะครับ อันนี้ครับ reset เป็นศูนย์ละ เราก็จะมาเริ่ม start batch ใหม่ ทีนี้เราลองดู start ที่หนึ่ง batch แล้วกันนะครับ เราลองเปลี่ยนที่ตัวเคาน์เตอร์นะครับ ให้เป็นหนึ่ง batch แล้วก็กด start เหมือนเดิมครับ ชั่งให้ได้ร้อยกิโลนะครับเราก็เติมเข้าไปให้ได้ร้อยกิโล แล้วก็สั่งตัดแล้วก็ dump ออกนะครับ เรียบร้อยครับจบแค่ batch เดียวครับเพราะเราตั้ง batch ไว้ที่เคาน์เตอร์แค่หนึ่ง batch นะครับอันนี้ก็เป็นการทำงานง่ายๆนะครับในส่วนของการตั้ง batch ด้วยเคาน์เตอร์ซึ่งผู้ใช้งานไม่ต้องยุ่งยากในการเข้าโปรแกรมเข้าฟังก์ชันเลยนะครับสามารถทำงานได้แบบ กดที่เคาน์เตอร์เท่านั้นเองนะครับทีนี้เรามาดูว่าในตู้ control นี้เองนะครับเราทำเป็นลักษณะของเป็นแบบ manual ให้ด้วยนะครับโดยการเปลี่ยน selector นะครับเราลองเปลี่ยนเป็น manual function ดูนะครับ พอเราเปลี่ยนเป็น manual แล้วนะครับเราต้องการกด feed เข้าไปโดยกด manual แล้วกดที่ start เหมือนเดิมครับหลังจากที่เปลี่ยน selector แล้ว อ่าตอนนี้ก็จะ feed ปูนเข้าไปในถังนะครับตามที่เราต้องการพอน้ำหนักเพิ่มขึ้น อ่าลองเอาน้ำหนักใส่ครับน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามที่เราต้องการได้เท่าไหร่แล้วแต่ถ้าเราต้องการหยุดเราก็โดยการกดปุ่ม stop ครับ ปูนก็ตัดออกแค่นั้นเองครับทีนี้กรณีที่กดปุ่มกดปุ่ม dump นะครับกดปุ่ม dump โดย manual เราก็สามารถกด dump โดย manual ได้เหมือนกันนะครับโดยการกดปุ่มสีเหลืองครับ จะเป็นการกด jog ออก jog ออกนะครับ แล้วก็น้ำหนักออกนะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะของ manual นะครับนี่คือการทำงานง่ายๆของตู้ control หรือตู้ควบคุมแบบ หนึ่งวัตถุดิบของ Batching Control ที่ใช้เคาน์เตอร์มา ร่วมทำงานด้วยนะครับเราจะดูอุปกรณ์ภายในนะครับจะเห็นว่าเราไม่ได้ใช้ พี แอล ซี ในการควบคุมเลยนะครับเราลองดูนะครับข้างในนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ควบคุมโดยใช้ตัว motor control นะครับหรือว่า Magnetic Contactor พร้อมทั้งอุปกรณ์มอเตอร์เบรกเกอร์นะครับในการควบคุมตัว มอเตอร์สกรูของปูนนะครับแล้วก็มีรีเลย์ในการควบคุมการทำงานของตัว วาล์วที่เป็นตัว dump นะครับแล้วก็มี power supply กับหน้าจอนะครับแล้วก็เคาน์เตอร์แล้วก็ปุ่ม push button แล้วก็ ramp แค่นั้นเองนะครับอันนี้เป็นตู้ control แบบง่ายๆนะครับสามารถติดต่อและ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่พนักงานขายได้เลยนะครับขอบคุณครับ